สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้มีหนังสือเล่มหนึ่งที่แอดมินคิดว่าน่าสนใจมากๆ มานำเสนอค่ะ นั่นก็คือ ทำไมต้องเริ่มด้วย ทำไม โดยผู้เขียน Simon Sinek นั่นเองค่ะ เป็นหนังสือแนวการพัฒนาตนเองและธุรกิจที่เน้นการสงสัยและหาแรงบันดาลใจค่ะ ตอนนี้เราจะมาทบทวนสถานการณ์จำลองกันนะคะ ลองจินตนาการว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ แต่ช่วงนี้กำลังเผชิญกับปัญหายอดขายตกต่ำ คุณเริ่มคิดไปว่าทำไมลูกค้าถึงไม่ซื้อสินค้าของเรา แล้วก็เริ่มมองหาสิ่งที่ทำให้ธุรกิจของคุณแตกต่างจากคู่แข่งค่ะ ในขณะที่คุณนั่งอยู่ในร้าน คุณได้พบกับตัวละครสมมุติชื่อป๊อป เขาเป็นผู้ช่วยที่มีความคิดสร้างสรรค์และกระตือรือร้นค่ะ ป๊อป เวลานี้พวกเราต้องพูดคุยกันเรื่องที่จะดึงดูดลูกค้าให้นะคะ คุณพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล งั้นเรามาลองตั้งคำถามว่าทำไมกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าทำไมลูกค้าถึงจะสนใจเรา ป๊อปมองด้วยความเข้าใจ ใช่ค่ะ เพราะถ้าเรารู้ว่าเราเสนออะไรและทำไมสิ่งนั้นถึงสำคัญ คนอื่นก็จะเห็นคุณค่าของเราเช่นกันนะคะ ทั้งสองคนเริ่มพูดคุยกันถึงวิสัยทัศน์ของร้านและนึกถึงแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นธุรกิจ ตั้งแต่การ Memberken ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร จนถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า และในที่สุดพวกเขาก็มีกลยุทธ์ที่น่าตื่นเต้นในการดึงดูดลูกค้าใหม่ๆ ค่ะ เราต้องทำให้ลูกค้ารู้ว่าทำไมเราถึงทำสิ่งนี้ ป๊อปตื่นเต้นพูดขึ้นมา จนมันก็สะท้อนความคิดที่ลึกซึ้งจากหนังสือที่แอดมินพูดถึงนั้นเองค่ะ ใครๆ ก็สามารถเป็นผู้นำได้ถ้าพวกเขารู้ว่าทำไมพวกเขาทำในสิ่งที่ทำค่ะ แอดมินอยากจะบอกว่า ข้อดีของหนังสือเล่มนี้คือการกระตุ้นให้เราต้องตั้งคำถามและมองหาความหมายลึกๆค่ะ ถ้าเราเริ่มจากทำไม ก็จะนำไปสู่การสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างและสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะ Admin Ploy ชอบที่หนังสือสื่อสารถึงการเป็นผู้นำและแรงบันดาลใจที่เกิดจากการเข้าใจตัวเอง แต่ถ้ามีข้อเสียก็อาจมีบางส่วนที่อ่านแล้วรู้สึกน่าเบื่อค่ะ เพราะบางบทอาจจะยาวเกินไปหน่อย คนที่สนใจในการพัฒนาธุรกิจหรือเป็นผู้นำจะค่อนข้างชอบหนังสือเล่มนี้นะคะ สรุปว่าหนังสือทำไมต้องเริ่มด้วยทำไม เป็นเล่มที่เหมือนแผนที่ในการค้นหาคำตอบสำคัญในชีวิตค่ะ ถ้าใครที่อยากได้แรงบันดาลใจดีๆ และมุมมองใหม่ๆ แอดมินแนะนำเลยค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างแล้วไปหาซื้อกันเถอะค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ว่าคุณเคยอ่านหนังสือเล่มนี้หรือไม่ และถ้ามีหนังสือไหนที่อยากแนะนำ Admin Ploy ยินดีต้อนรับทุกความคิดเห็นนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมกันค่ะ